ก็เลยคิดว่าม้วนนี้พิเศษมากเพราะว่าน้อยม้วนนะครับที่พบนี่แทบจะไม่เจอเท่าไหร่ในวงการหรือว่าคนเก็บด้วยกันมีไม่กี่คนที่มี
อืม
ถ้าบ้านไฟไหม้อะครับหยิบออกมาได้ม้วนเดียวหยิบเรื่องอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ J-HERO Go Out อีกแล้วกันครับผม วันนี้นะครับผม background โหอลังการงานสร้างมากครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กับนักสะสมท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาโปรในด้านของการสะสมม้วนวิดีโอเทปนะครับผม จากที่เห็นข้างหลังผมนี่คือแบบโอ้โหอลังการมากมีแบบทั้งการ์ตูนโทคุซัตสึยันมวยปล้ำเยอะแยะมากมายเลยครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาสัมภาษณ์เจ้าของของสะสมที่อยู่ข้างหลังผมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าผมณัฐพลเฟื่องฟุ้งครับแฟดครับรับราชการครูอยู่นะครับจังหวัดอ่างทองนะครับ
ครับผมโอ้เห็นม้วนวิดีโอเยอะนะครับเนี่ย
ครับผม
จุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณแฟลชอยากมาสะสมวิดีโอนี่คืออะไรครับ
โอ้ผมมีความหลังนิดนึงนะครับก็คือตอนเด็กๆนะไปตามศูนย์เช่า
ครับ
ก็คือไปดูโทคุอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
ขอพูดเลยก็คือเรื่องขบวนการนักรบไดโนเสาร์จูเรนเจอร์
เจอ
นะครับผมดูไปถึงประมาณม้วนเก้าแล้วคราวนี้ร้านเช่าปิดตัวไปในยุคที่ผมเป็นเด็กนะครับก็เลยเหมือนค้างคาเนาะว่าเอ๊ะตกลงว่ามันจบอย่างไรนะแล้วก็ไปต่ออย่างไรในเนื้อเรื่องดำเนินนั้นผมก็ได้ความที่เติบโตก็ละเลยไปก็ไม่ได้หาดูต่อจนกระทั่งมีโอกาสได้เข้ากรุงเทพ
ครับ อืม ครับ
นะครับก็เลยเอไปเจอตามตลาดของเก่าเฮ้ยเราอยากดูเนาะเราก็เลยอ่ะกลับไปหามาสะสมมาดู
ครับ
ก็ได้มาครบเลยสิบเจ็ดม้วนนะ
โอ้
แต่ระหว่างทางที่สะสมก็มีงอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อก่อนศูนย์เช่าปิดตัวเยอะนะครับแล้วก็ไปซื้อตามของเก่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ซื้อมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเรื่องไหนเราไม่เคยดูเรื่องไหนเราดูค้างคาหรือว่าเรื่องไหนเราดูแล้วแต่ว่าก็อยากได้มาเก็บสะสมเก็บไว้ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับก็เลยมีการสะสมเกิดขึ้น
อืม ครับผมแล้วใช้เวลาสะสมนานแค่ไหนครับกว่าจะได้แบบขนาดนี้เนี่ยครับผม
อืมก็ถ้าเป็นมรดกที่มีตั้งแต่เด็กอ่ะมันนานมากก็มีอยู่ประมาณสักสิบยี่สิบม้วนนะครับที่เคยซื้อไว้บ้างนะครับแต่พอมาจริงจังในประมาณปีห้าสี่นะครับปีหกสี่ก็ประมาณสิบปี
ครับผม อืม ครับผม
ที่ได้เริ่มจริงจังนะครับก็คือตอนที่เรามีโอกาสเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนะเราก็เดินคลองถมตลาดมือสองปัฐวิกรณ์อะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เราก็เอามาเราก็ได้ติดมาเรื่อยๆแล้วก็ดูตามศูนย์เช่าที่ปิดกิจการนะครับก็ค่อยๆเสาะหาเนาะตามศูนย์เช่าต่างๆว่าเอ๊ะที่ไหนเขาปิดกิจการแล้วก็สามารถไปเทคโอเวอร์นะเรียกงั้นได้ไหม เทคโอเวอร์มาแล้วก็เหมือนเป็นสารตั้งต้นนะครับบางเรื่องได้มาครบเลยก็คือยกทั้งกองมาอันไหนเราดูแล้วเราก็เก็บขึ้นหิ้งไปเลยชาร์จไปหรือว่าเราอยากดูอีกเราก็กลับมาดูได้อ่าบางเรื่องผมขาดสมมติอ่าเรื่อง ยังไงดีอ่ะสกายเรนเจอร์แล้วกัน
อ่าครับ
สมมติว่ามันมี สิบหก ม้วนเนาะผมได้มา
ครับ
หนึ่งถึงสิบสอง อาจจะขาด สิบสามถึงสิบหก เนี้ยผมก็ไปหามาเติมเต็มนะครับแล้วก็เหมือนยิ่งเสาะหาก็ยิ่งเจออดีต
โอ
ยิ่ง้เจาะหาก็ยิ่งเจอไปเรื่อยๆนะครับบางเรื่องเราไม่เคยชมเลยนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถหาม้วนในยุคนั้นได้ก็เลยต้องมาหานะครับอย่างเรื่องเนี้ยเรื่องไลท์แมนเนี้ยเมื่อก่อนผมไม่รู้จักเลยเพราะว่าหนึ่งเราเกิดไม่ทัน
ครับ อืม ครับ
สองพอมีโอกาสได้เก็บสะสม พอมันครบปุ๊บเราก็ลองหยิบมาดู
ครับผม
ก็เลยได้ศึกษาเรื่องเก่าๆไปที่เราเกิดไม่ทันหรือว่าอะไรครับก็ระหว่างทางสะสมก็มีทั้งม้วน ตอนแรกก็ดูแค่โทคุเนาะเป็นหลักๆก็จะเป็นอ่าไรเดอร์เซนไตเมทัลฮีโร่นะครับแล้วก็พอดีว่าช่วงที่ไปเทคโอเวอร์มานี่ก็ได้มาทั้งเนี่ยพวกก็อดซิลล่าพวกอะไรก็ติดมาหุ่นยักษ์ทั้งหลายนะครับหุ่นผู้กล้าหรือว่าการ์ตูนผู้หญิงอนิเมะอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ได้ติดมาบางเรื่องเราไม่เคยดูเราก็ก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม พอจะตีมูลค่าเป็นเงินทั้งหมดได้ไหมครับว่าเท่าไหร่
คิดนะ <laughs> ก็มันมีของสะสมนอกจากม้วนนะครับก็จะมีทั้งหนังมีอะไรก็ก็คร่าวๆนะคร่าวๆก็ประมาณหกหลักปลายๆนะครับแต่ว่าเป็นเงิน
โอ้ถึงเจ็ดไหมฮะพอถึงเจ็ดไหม
ก็ บวกลบแล้วอาจจะถึงบ้างครับเพราะว่าบางชิ้นมันค่อนข้างแพง
อืม
นะครับแต่ว่าเป็นเงินที่เราทำงานทำงานเนาะสมัยเรียนเป็นพาร์ทไทม์เงี้ยเราก็ใช้เงินตรงนั้นเก็บก็เป็นเงินต่อเงินนะไม่ได้ว่าเอาเงินส่วนตัวครับ
ได้ ใช่ อ๋อครับผม
ทำไมถึงยังสะสมม้วนวิดีโอครับทั้งที่ตอนนี้แบบมีสื่ออื่นๆที่มันภาพชัดกว่านี้แล้ว
ครับอ่ะโอเคนะครับเรื่องแรกเลยการสะสมวิดีโอหนึ่งผมติดเสียงพากย์โดยเฉพาะของวิดีโอสแควร์กับไรท์พิคเจอร์เรื่องที่สองคือวิดีโอเนี่ยมันกินตลาดมายาวนานนะครับประมาณปี
ครับ อืม
สองสิบ ต้นๆนะเริ่มเข้ามาเมืองไทยแล้วก็ปัจจุบันนี้บางม้วนเนี่ยอย่างชั้นข้างบนเนี่ยอายุนี่เกือบ สี่สิบ ปี แต่ปัจจุบันนี้ยังเล่นใส่ทั้งภาพและเสียงนะครับยังชัดมากอย่างที่แพ็กเกจหลังๆมาไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่ง Blu-ray เก็บไว้ให้ดีแค่ไหนระยะของมันสั้นแต่วิดีโอบางคนบอกว่าวิดีโออายุสั้นเดี๋ยวเป็นลาเดี๋ยวเป็นอะไรบางม้วนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับยังสามารถดูต่อไปได้อีกและผมก็คิดว่าอยู่ไปได้ยาวนานมากๆผมก็เลยตัดสินใจเก็บวิดีโอเป็นหลักส่วนอันอื่นก็เป็นรองไป
ครับ อืม ครับผม แล้ว ม้วนที่แพงที่สุดที่ซื้อมาคือม้วนไหนครับผม
ม้วนที่แพงที่สุดนะครับ
ครับผม
ที่ซื้อมารู้สึกจะอยู่บนชั้นนี้นะครับเป็นม้วนอัดทีวี
โอ
เป็นขบวนการมาร์คแมนนะครับเป็นม้วนอัดทีวีนะครับซื้อมาแพงสุดก็ประมาณสี่หลัก
้ ครับ โอ้สี่หลักต่อม้วน
สี่หลักต่อตอนครับ
ต่อตอนเพราะ
<laughs> ชอบเนาะ
อืมตอนนึงก็มีหลายม้วนก็โห
ใช่ครับ
เอาเรื่องอยู่เลยครับผมม้วนแรกที่ซื้อ
โอ้ม้วนแรกที่ซื้ออ่าจะเป็นจูเรนเจอร์เนี่ยนะครับวนมาจูเรนเจอร์จะเป็นจูเรนเจอร์ม้วนที่ สี่เคยมีตอนเด็กๆนะครับแล้วก็พังไปตามกาลเวลานี่ไปเจอที่ตลาดปุ๊บภาพอดีตมันย้อนนี่ก็เลยเป็นม้วนแรกเลยที่ที่กลับมาเก็บปัจจุบันนี้ต่อให้เยินยังไงผมก็ยังเก็บนะเพราะว่าถือว่าเป็นม้วนแรกที่เราได้กลับมาเก็บสะสมจริงๆนะครับนี่ก็เป็นม้วนที่ม้วนแรกจริงๆที่เก็บขึ้นมา
อ๋อ ครับผม เยอะอันเนี้ย
อันนี้เป็นจูเรนเจอร์
ครับผมแล้วเห็นมีม้วน import ด้วยครับผมเลยอยากทราบว่าม้วน
ผม
import นี่ไปได้มายังไงฮะ
ม้วน import นี่ก็เป็นตลาดของเก่านะครับก็พอดีว่าไปเจอเราก็ตกใจว่า
ครับ ตลาดของเก่าที่ไทยใช่ไหมฮะ
ที่ไทยครับที่ไทยครับนี่น่าจะเป็นการนำเข้ามาของบางค่ายหรือไม่ก็เป็นขยะที่มาจากเมืองนอกอะไรเงี้ยที่
ครับผม อ๋อ
เอาเข้ามาขายบ้านเรานะครับก็หรือว่าบางคนไปเที่ยวเมืองนอกแล้วก็เอามาเก็บสะสมไว้พอถึงเวลาเขาขายเป็นขยะอะไรเงี้ยเราก็ไปได้มาก็ เป็นม้วนคือปกมันสวยแล้วเราสะดุดตาเพราะว่าเรามีม้วนไทยและเราไม่เคยเจอหน้าปกเหล่านี้เราก็เลยหยิบเก็บมา
โอ
ในราคาย่อมเยาครับ
้ ครับผม
อยากให้แนะนำคอลเลกชัน Power Ranger เลยครับ เพราะบางคนอาจจะไม่ไม่ไม่รู้ว่าเคยมีลิขสิทธิ์ในไทยด้วย
Power Ranger นะครับลิขสิทธิ์ในไทยออกมาสองค่ายนะครับสองซีซั่นเนาะซีซั่นสองนี่ไม่จบ
ครับ
ซีซั่นแรกก็จะเป็นวิดีโอสแควร์นะครับประมาณยี่สิบม้วนนะครับซีซั่นสองนี่จะเป็น ไรท์พิคเจอร์ นะออกมาประมาณถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณสิบเก้าม้วนนะครับมันอยู่ด้านในอันนี้ผมครบก่อนแล้วก็ไปได้ import มา
มีม้วนไหนที่ได้มาแบบด้วยวิธีแบบเด็ดๆบ้างไหมฮะแบบว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเงี้ยครับผม
อืม ก็รู้สึกจะเป็น ม้วนชุดนี้นะครับเป็น ต้องเรียกว่านักสะสมท่านหนึ่งแล้วกันเนาะก็ใจดีเราไปขอซื้อแล้วเราก็ตามตื้อตามจีบตามอะไรเงี้ย
ครับ โอ้โอ้
พอถึงวันเวลาที่เรานัดกัน
ครับ
เขาเห็นเราจริงจังเขาก็ยกให้เป็นสมบัติเราให้เราดูแลต่อนะครับจะมีม้วนแถวนี้ช่วงนี้แล้วก็บางช่วงเนี่ยพวกเกตมาชินก้าพวกเกตไดเซอร์พวกนั้น
อ๋อครับผม
เป็นม้วนยุคการ์ตูนยุคแปดสิบ
เรื่องอะไรนะครับที่ได้มาพูดพูดชื่อเรื่อง
โอ้เยอะมากเลยครับเนี่ยเดทไอมอสอเมซอนรุ่นแรกมือปราบอวกาศสปิลบันเกตมาชินก้าหุ่นยักษ์เกนไดเซอร์อะไรพวกนี้ครับเป็นนักสะสมรุ่นเก่าที่เขายกให้เรามาดูแลต่อนะครับ
มี โอ้
สังเกตดูว่ายังใหม่มากเลยเพราะเขาเก็บ อย่างดีแล้วก็เขาเห็นเราเห็นคุณค่าเนาะเขาก็เลยให้มาดูแลต่อ
เห็นมีมวยปล้ำด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับมวยปล้ำก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบชอบพอๆกับโทคุทั้งหมดเลยนะมวยปล้ำผมเก็บมาตั้งแต่รู้สึกจะเป็นค่ายต่างๆเลยก่อนวิดีโอสแควร์ก็มี
โอ้
นะครับก็เก็บมาทุกยุคทุกค่ายนะครับก็ค่อยๆเรียงมานะครับไอ้ครบมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วก็เจอไหนที่ยังไม่มีก็เอานะครับก็เก็บมาเรื่อยๆเรียงตาม
อืม
volume มาตั้งแต่รุ่นแรกที่มีตั้งแต่นักพากย์คนแรกนะมวยปล้ำหญิงอะไรเงี้ยก็มีหมด
อ๋อครับผมไหนๆก็โหเห็นสะสมทั้งการ์ตูนโทคุมวยปล้ำเยอะขนาดนี้ซีรีส์โทคุที่ชอบในแต่ละตระกูลคือซีรีส์ไหนเริ่มจากไรเดอร์ก่อนครับชอบไรเดอร์ตัวไหนครับ
ไรเดอร์เหรอครับไรเดอร์ผมดูโชวะเป็นหลักนะตอนเด็กเกิดมาเราก็จะผูกพันกับโชวะซีรีส์ที่ชอบที่สุดเหรอครับรู้สึกจะเป็น
ครับผม
อ่า Black อาร์ เอ็กซ์ นี่แหละครับ
อ่า
Black อาร์เอ็กซ์ ชอบเพราะว่าแปลงแปลงได้หลายหลายร่างนะครับก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจนะรถไลดอนนะสมัยก่อนภาพเป็นเจ้าสุริยะไลดอนก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจรถคอมพิวเตอร์นะเราไม่เคยดูอย่างตัวอื่นนี่คือเขาจบในตอนไม่ได้มีการกลายร่างมีก็จะมีแค่สตรองเกอร์เนาะที่ที่
พวกไทยหลาง ครับผม ใช่ ใช่
สามารถเพิ่มโหมดเพิ่มอะไรได้แต่ว่า
เพิ่มหมวดได้
อ่าสตาร์ทอัพเป็นในอิเล็กตรอนนะนะ
โอ
ก็เปลี่ยนสีเข่าอะไรเงี้ยแต่แต่ว่าพอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บเฮ้ยมันมีหลายร่างนะพอหลังจบ
้
อาร์ เอ็กซ์ก็ล่วงไปเลยก็จะมาเปิดตัวทีก็ยุคคูกะเลย
อ๋อ แล้วเซนไตที่ชอบเหรอครับผม
เป็นแต่ที่ชอบนะครับก็ไม่พ้นไม่พ้นเรื่องนี้จริงๆจูเรนเจอร์ครับทั้งดีไซน์เนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ความผูกพันกับเรื่องนี้คือยังไงก็ไม่พ้นเรื่องนี้
จูเรนเจอร์ ครับผม
ครับเก็บไว้ทุกเสียงทุกเวอร์ชันเลย
อื มพอไล่ได้ไหมครับว่าแต่ละเวอร์ชันนี่คือมีจุดเด่นมีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อที่เก็บครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเสียงพากย์เนาะเสียงพากย์ก็จะมีเสียงพากย์ของค่ายเสียงพากย์ของจากช่องทีวีนะครับที่อัดกันเก็บไว้ตามบ้านไว้ดูหรือศูนย์เช่าอัดไว้เงี้ย
ครับผม ครับ
แล้วก็บางทีก็มีการเปลี่ยนเสียงทีมพากย์ในการเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจอื่นนะไม่ว่าจะเป็น ซี ดี ดี วี ดี นะครับก็จะเปลี่ยนเสียงพากย์ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันเหมือนเป็นการแก้งานไปเรื่อยๆเนาะเหมือนเป็นการแก้งานไปเรื่อยๆว่าความถูกต้องในบทการแปลอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแก้ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆดูไปตามความจริงจังตามความตามอายุ
ครับผม ม้วนวิดีโอสามม้วนที่ชอบแล้วคิดว่าตัวเองรู้สึกแบบว่ารู้สึกดีใจที่ได้มาครอบครอง ช่วยแนะนำหน่อยครับ
โอ้โหนี่เป็นประเด็นสำคัญนะครับก็มีหลายคนถกเถียงกันนะครับในเรื่องของม้วนเรื่องนินจาคาคุเรนเจอร์
ครับ ครับผม
ลิขสิทธิ์โดย ไรท์พิคเจอร์ ม้วนที่สิบแปดนะครับที่จะเขียนชัดเจนเลยว่าตอนจบ
ครับ
เซตแรกเขาออกมา หนึ่งถึงสิบเจ็ด ไม่จบก็เป็นข้อถกเถียงว่าม้วนที่สิบแปดเนี่ยมันออกมาจริงไหมแล้วก็วันนั้นก็ตลาดนั้นเหมือนเดิม
ครับ
เอ๊ะรูปร่างแปลกเรามีอยู่หนึ่งถึงสิบเจ็ดไม่มีปกนี้
อืม
หยิบออกมาดูคาคุเรนเจอร์ภาษาไทยเขียนม้วนจบพอเราเปิดดูข้างในปั๊บโอ้โหเลข run สิบแปดมา ก็เลยคิดว่าม้วนนี้พิเศษมากเพราะว่าน้อยม้วนนะครับที่พบนี่แทบจะไม่เจอเท่าไหร่ในวงการหรือว่าคนเก็บด้วยกันมีไม่กี่คนที่มี
อืม
ก็เหมือนเหมือนม้วนเนี่ยครับถ้าคนที่ตามสมัยนั้นเหมือนกับว่าถ้าสมมติตามจากร้านเช่าอะไรพวกเนี้ยก็คือจะเห็นแค่ม้วนหนึ่งม้วนสิบเจ็ดก็นึกว่ามันตัดจบไปแล้ว
ถูกต้องครับ อ่าผมก็มารู้ตอนเก็บนะไม่ได้ว่ามารู้รู้ตอนนั้นหรืออะไรเพราะว่าพอตอนหลังมาเป็นแพ็กเกจ วี ซี ดี เขาก็ทำเพิ่มมาโดยการใช้ทีมอื่นพากย์ลงไปทำให้เรื่องนั้นสมบูรณ์ครบห้าสิบสามตอน
อืม ครับผม ครับ
อืม
แล้วช่วยอธิบายได้ไหมครับว่าทำไมม้วนที่สิบแปดมันถึงออกล่าช้าหรือว่ามันแตกต่างจากม้วนที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดยังไง
เรื่องเรื่องสาเหตุนี้ผมไม่มั่นใจนะต้องต้องให้ทีมงานหรือว่าคนที่ทันมาตอบนะแต่ว่าความแตกต่างเนี่ยคือโอเคเนี่ยตัวอาร์ตเขาเปลี่ยนแน่นอนนะมีความแตกต่างมีเหมือนบ้างแตกต่างแต่ส่วนใหญ่แตกต่างคือเราจะเห็นชัดเจนว่าไม่เหมือน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทีมพากย์ด้านในนี่เปลี่ยนแน่นอนนะครับใครเคยดูหนึ่งถึงสิบเจ็ดมาเจอสิบแปดปุ๊บเปลี่ยนเสียงชัดเจน นะแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าเอาคีเอาทีมไหนมาพากย์นะแล้วก็คนละเสียงกับ
อืม
วี ซี ดี ที่ออกมามันก็เลยเป็นความพิเศษของม้วนนี้มีหลายคนถกเถียงกันว่ามันมีจริงไหมนะวันนี้เฉลยแล้วว่ามันมีจริงนะครับคาคุเรนเจอร์สิบแปดม้วนจบ
ครับผม
แต่ปกเป็นปกจูเรนเจอร์ด้วย
<laughs> แน่นอนครับของแท้ลิขสิทธิ์นี่ต้องเป็นไทแลโนเรนเจอร์นะครับ
ปกจูเรนเจอร์
<laughs> เอาพอมาม้วนที่สองมาเป็นแนวมวยปล้ำแล้วกัน
ครับ
เป็นเลสเซอร์มาเนียครั้งที่สิบเลสเซอร์มาเนียครบรอบสิบปี
อ๋อ
นะม้วนนี้เอาจริงๆผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเพราะว่าม้วนนี้ตอนเช่าเนี่ยมันดีมากคือเรตติ้งดีมีคนเช่าไม่คืน
ครับ อ๋อ
คนพยายามหาซื้อมาเก็บกันก็จะมีขายในเมอร์รี่คิงซึ่งจะไม่ใช่ปกแบบนี้จะเป็นปกแปะหรือไม่ก็เป็นแค่กระดาษเขียนนะครับแต่ปกนี้ก็คือเป็นต้นฉบับเขาเลยแล้วก็มันเป็นปกเต็ม
ครับ อ๋อ ครับ
นะแล้วก็เป็นเลสเซอร์มาเนียที่คนไทยได้ไปดูกันถึง ringside โดยทีมงานของวิดีโอสแควร์พาไปนะครับอาจารย์สุวัฒน์นติงเนี่ยไปด้วยแล้วก็มีหลายคนทำแม้กระทั่งสกู๊ปหนังสือออกมานะเราเคยอ่านหนังสือมาก่อนเราหายากมูนี้หายากมากผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
อ๋อ
เราจะต้องเจอให้ได้ แล้ววันหนึ่งก็เจอจริงๆมีพ่อค้าของเก่านำมาให้ก็เรียบร้อยเป็นของผม
ครับผมคู่เอกนี่คือใครกับใครครับ
คู่เอกคู่เอกจะเป็นโยโกซูน่านะ เจอกับฮิตแมนเบสฮาร์ทถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อ
เพราะว่าปีนั้นมีคนชนะ Royal Rumble สองคน Royal Rumble นี่เป็นประตูสู่เรสเซิลเมเนียผู้ชนะมีสองคนปีนั้น
อ๋อ สำเนียใช่
ผมจำไม่ได้นะไม่ได้ดูนานมากเลย แต่คิดว่าเป็นเบสฮาร์ท
โอเคครับผม
นะเบสฮาร์ทเจอโยโกซูน่า
ครับม้วนสุดท้ายครับผม
ม้วนสุดท้ายจะเป็นเรื่องนี้ครับไดมอสยอดขุนพล
ม้วนนี้พิเศษยังไงฮะ
ม้วนนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นค่ายที่เก่าแก่มากนะครับ เก่าแก่พอๆกับวิดีโอสแควร์ม้วนแรก
อืม
แล้วก็ค่ายอื่นๆม้วนแรกๆ เป็นยุคต้นของวิดีโอที่มีการ์ตูน
ครับ
นะชื่อค่ายว่า Giant Star นะครับม้วนนี้พิเศษยังไง ทีมพากย์แทบจะเป็นช่องเก้าเลยนำโดยน้าต่อยนะครับน้าต่อยเซมเบ้ของเราเนี่ยนะเนี่ยม้วนนี้พิเศษมาก แล้วก็เสียงเทียบเคียงบทแทบจะเป็นช่องเก้าเลยนะครับเหมือนยกทีมมาเลย
อ๋อ
เพราะว่าม้วนนี้ตอนฉายทีวีปีสองกว่าๆก็ยากมากที่จะหลุดมาให้ได้เห็นกันเนาะ
ครับ
ก็ม้วนนี้สามารถทดแทนแล้วก็เป็นเรื่องที่หาดูได้ยากพากย์ไทย เพราะว่าไม่เคยเจอ วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี พากย์ไทยเลย ก็จะต้องดูจากม้วนนี้
อืม
เท่านั้นนะครับ ก็เลยเป็นม้วนพิเศษอีกม้วนหนึ่ง
ครับมีม้วนอื่นอยากจะนำเสนอไหมฮะ
อ๋อเรื่องม้วนที่รู้สึกภูมิใจแหละครับ ก็น่าจะเป็นพวกม้วนอัดทีวีเนี่ยแหละ
ม้วนอัดทีวีอ๋อ
ที่รู้สึกภูมิใจเหลือเกิน เพราะว่ามันต้องใช้ real time ในการอัดครับ คือมันไม่มี rerun อ่ะบางเรื่องอ่ะมันน่าภูมิใจเลยที่ว่าต้องชมคนอัดบางเรื่องผมก็ไม่ได้อัดเองนะบางเรื่องผมก็ไปหามาตามศูนย์เช่าหรือว่าคนที่เขาอัดแล้วก็ให้เราดูแลต่อเนี่ย
ครับผม
คือมันมันไม่สามารถพลาดได้เลย คือถ้าสมมติวันนั้นตื่นสายหรือแม้กระทั่งตื่นทันสัญญาณไม่ดีเสาอากาศเอียงเมื่อก่อนสมัยก่อนเป็นหนวดกุ้งเนาะมันก็แบบ
ครับผม
แรงลมอะไรนี่มันมีผลหมดมันก็เลยเหมือนเป็นความตั้งใจมั้งน่าจะเป็นความตั้งใจที่สุดที่แบบว่าคนคนหนึ่งอยากจะอัดอะไรเก็บไว้ดูย้อนหลังเพราะไม่มี
ใช่
rerun จริงๆนะเรื่องเสียงพากย์อะไรไม่เท่าไหร่แต่ว่าเหมือนมันเห็นความพยายามว่าเอ้ยเราอยากจะกลับมาดูที่เราเคยโตมากับมันอะไรเงี้ยนี่เป็นความภูมิใจก็
อืม อืม
จะเก็บไว้เนี่ยชั้นนี้ทั้งหมดครับก็ตั้งแต่เรื่องห้ามนุษย์ไฟฟ้านะที่เป็นเซนไตเรื่องแรกของเมืองไทยที่ฉายเนาะ
อ๋อ อืม
นะครับจนมาถึงรู้สึกจะเป็นเมกาเรนเจอร์ที่เริ่มเปลี่ยนผ่านจากยุคม้วนไปถึงยุค วี ซี ดี ละ
ครับผม
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและ
<laughs> ต้องพูดอย่างนั้นเลย
น้ำตานะกว่าจะได้สักม้วน
ใช่ครับ
ไม่แปลกที่ว่าม้วนอัดราคาจะสูง
ถูกครับถูกครับโอ้เซ็ตพวกนี้ถ้าราคาขายตอนนี้ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่เพราะว่าคนก็ตามหากันเยอะ
อืม
มากๆ เพราะว่าที่สำคัญคือมีติดโฆษณาอะไรเงี้ยเหมือนเราได้กลับไปดูทีวีตอนนั้นอีกครั้งอ่ะ
อืม อ๋อ
บางทีมีโฆษณาขนมอะไรที่เราเคยกินมาตอนเด็กหรือว่าอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนย้อนความทรงจำนี่นี่คือความพิเศษของมันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราดูม้วนค่ายโอเค มันก็จบแค่ในเรื่องของมัน แต่นี้มีทั้งโฆษณา
ครับ
มีทั้งประกาศรับสมัครเรียนอะไรคือสัพเพเหระมันอยู่ในนี้หมดเลย เหมือนเป็นเรื่องราวในยุคนั้นจริงๆเป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมได้เต็มที่
ครับผม อืม ครับผม
อยากให้โชว์แบบวิดีโอที่เป็นยุคท้ายๆของของม้วนวิดีโอครับ เช่นแบบของไทม์เรนเจอร์หรือกิงกับแมนพวกเนี้ย
อ่านี่ครับนี่นี่จะเป็น
ที่เป็นยุคท้ายของวิดีโอ หรือว่าอย่างอย่างไรเดอร์มีไหมเรื่องไหนที่แบบเป็นท้ายของวิดีโอ
ยุคท้าย ของวิดีโอ ยุคท้ายของเซนไตจะเป็นน่าจะเป็นกิงกาแมนนี่แหละครับ
ครับผม
แล้วก็ไทม์เรนเจอร์อีกเรื่องหนึ่งอยู่ข้างในนะผมผมไม่ได้รื้อ
อ๋อครับผม
มันจะเป็นกิงกาแมนกับไทม์เรนเจอร์ที่ที่รู้สึกจะผลิตท้ายๆแล้วและผลิตน้อยผลิตแค่ประมาณห้าม้วน แล้วก็เลิกไปเลยเพราะว่าเปลี่ยนแพ็กเกจไปเป็น
อืม
วี ซี ดี
ครับ
นะครับส่วนสุดท้ายของไรเดอร์รู้สึกจะเป็นอากิโตะนี่นี่อากิโตะมีม้วนนะครับอากิโตะ นะเป็นค่ายชื่อค่ายว่า J Media จริงๆมันก็เป็น pirate อะเนี่ยมันเป็นอากิโตะภาคดีมาก
ตอนพิเศษใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นตอนพิเศษทำตอนพิเศษด้วยแล้วก็ซีรีส์หลักครบเลยสิบเจ็ดม้วนเหมือนตามแผ่นนะครับก็จะเป็นซีรีส์ตัวสุดท้ายของไรเดอร์ที่ออกในรูปแบบของม้วนวิดีโอให้เราได้เก็บกันหรือว่าไว้ดูกันสมัยนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นยุคซีดีเต็มขั้น
อืม ผม แล้ววิธีดูแลรักษาม้วนวิดีโอเป็นยังไงครับผม
ก็จะมีวิธีหลักๆนะครับก็จะมีใช้วิธีการกรอนะครับโดยวิดีโอมีสองฝั่ง
ครับ
นะครับกรอไปสุดฝั่งหนึ่งแล้วก็สุดอีกฝั่งหนึ่งนะครับโดยผ่านเครื่องกรอมือตัวนี้นะครับเดี๋ยวสาธิตวิธีการใช้ให้ดู
ครับผม อือฮึ อ๋อ ครับผม
นิดหนึ่งก็คือจะสวมเข้าไปนะครับถ้าตอนนี้อยากให้ฝั่งนี้เต็มเราก็ดึงย้อนกลับมานะครับจนไปทั้งไปสุดอีกฝั่งหนึ่งอ่าเราก็ดึงย้อนกลับไป
อ๋อ ครับผม
วิธีนี้ก็จะไล่ราหรือว่าไล่ฝุ่นที่อยู่ในตัวเทปนะครับที่มันอยู่แบบกดทับมานานหรือว่าอะไรเงี้ยจนกระทั่งเรื่องเทปเหนียวเรื่องอะไรเงี้ยด้วยอุณหภูมิด้วยอะไรต่างๆของบ้านเราก็
ครับ
จะช่วยได้นะครับแล้วก็วางแนวตั้งนะครับก็จะอยู่ได้ยาวนานหน่อยนะครับ
อ๋อ
เรื่องการเกาะของราอะไรมันก็จะน้อยลงครับกับอีกวิธีหนึ่งก็คือผ่านเครื่องกรอไฟฟ้า นะครับไปเสียบปลั๊กแล้วก็กดได้เลยบางเครื่องกรอไฟฟ้าอย่างรุ่นนี้ก็จะสามารถมีแกนขัดล้างนะครับโดยการที่
อืม
เขาจะเปิดด้านนี้ขึ้นมานะแล้วแกนก็จะขัดตัวเนื้อเทปเพื่อไล่ฝุ่นไล่ตัวที่เป็นคราบอะไรต่างๆที่เกิดจากการ
อืม
ความชื้นหรือว่าอุณหภูมิอะไรต่างๆที่เกิดกระบวนการวิทยาศาสตร์ที่ทำให้
ครับผม
มันผ่านเครื่องเล่นแล้วไม่เกิดภาพอ่ะมันก็จะ
ช่วยล้าง
สามารถช่วยได้เยอะครับผม
โอ้ครับผม
แล้วมีเคสไหนบ้างครับที่เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาของวิดีโอเทปได้
ก็จะเป็นราชนิดพิเศษจะเป็นราสีแดงๆหรือว่าตัวเนื้อเทปติดกันยุ่ยเลยนะครับ
อืม
แบบเป็นสาหร่ายอ่ะนึกถึงสาหร่ายนั่นคือแก้ไม่ได้แล้วก็ม้วนเทปขาดยังพอแก้ได้บ้างแต่ก็บางส่วนอาจจะหายไปเพราะเราต้องตัดเพื่อต่อทาบให้มันตรงกัน
อ๋อครับผม อ๋อ ครับผม
นะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แก้ไม่ได้จริงๆก็จะเป็นพวกเทปยับยับเป็นกระดาษทิชชู่เนี่ยมันก็จะ
อืม
แก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ผมก็ยังหาวิธีแก้ไม่ได้ นะครับส่วนอื่นๆก็ไม่ไม่มีอะไรก็ยังสามารถปกติหรือว่าบางคนเห็นม้วนขึ้นราขาวทั้งม้วนเลยคิดว่าดูไม่ได้ทิ้งแต่จริงๆแล้วมันแก้ไขได้ครับ
อ๋อ อืม
ม้วนทนมากก็เลยสามารถกลับมาดูหรือว่าอะไรเงี้ยได้เยอะกว่าแพ็กเกจอื่น
อ๋อครับผม ทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะมาสะสมม้วนวิดีโอเทปหน่อยครับ บางทีอาจจะเป็นเด็กที่อาจจะเห็นวิดีโอนี้แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยวิดีโอเทปมันเท่จังเลยเราอยากจะเก็บบ้างหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าอาจจะหลงลืมตรงนี้ไปแล้วแล้วอยากจะหวนรำลึกความหลังอยากจะฝากอะไรถึง พวกเขาไหมครับ ที่กำลังดูอยู่
ก็ ฝากถึงความพยายามนะครับก็ใช้เงินซื้ออย่างเดียวไม่ได้จะต้องมีความพยายามเสาะหาแล้วก็ต้องรู้จักคนนะรู้จักเข้าหาแล้วก็มันมีอะไรมากกว่าที่ใช้เงินซื้อของทั่วไปนะครับก็ก็อยากจะฝากว่ามันมีคุณค่าในรุ่นรุ่นผมเนี่ยคิดว่าหลายคนคงผ่านยุคนี้มาก็อาจจะมีความทรงจำหรือใครอยากได้เก็บเป็นที่ระลึกก็ลองเสาะหาดูก็ยังพอมีขายกันให้เห็นบ้างแต่ ก็อาจจะน้อยแล้วนะครับก็ลองลองหาหาดูว่าเออมันมีการที่จะเอากลับมาเก็บความรู้สึกอะไรหรือว่าอาจจะมีคนอยู่ในบ้านปัดฝุ่นแล้วลองเอามาดูดูครับมันเป็นแพ็กเกจที่อยู่นานนะครับสำหรับเมืองไทยเนี่ยนะ มันอยู่มายาวนานมากแล้วมันก็คงทนค่อนข้างถาวรไหมก็ตอบไม่ได้แต่ว่าในช่วงชีวิตเราเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่กับเราได้แน่นอน
ครับผม
ให้ความบันเทิงเราได้
คำถามสุดท้าย
ครับ
ถ้าบ้านไฟไหม้ครับหยิบออกมาได้ม้วนเดียว โอ้จริง เรื่องอะไรม้วนเดียวเลยนะ
อ่ะถ้าหยิบได้ม้วนเดียวก็คงหยิบเป็นม้วนนี้นะครับขบวนการที่ชอบที่สุดจูเรนเจอร์แต่นี้เป็นม้วนพิเศษนะครับเป็นม้วนที่ผลิตนอกล็อต อ่าแล้วได้ลายเซ็นนักพากย์
อ๋อ
มา มันมาดเลยนะครับนักไก่
อืม ก็เทปที่แล้วนะครับผม
ได้มาหมาดๆเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเก็บนี้แหละอันนี้แหละพอละแค่รู้สึกว่าทุกอย่างมันรวมอยู่ในนี้แล้วทั้งเสียงพากย์ทั้งความทรงจำที่เริ่มเก็บของเราถ้าในกรณีที่จะต้องเลือกจริงๆก็คงต้องเป็นม้วนนี้
ครับผม น่าจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่หลวงนะครับ มันไหม้จริงๆนะครับผม
คือตอนนี้มันเราเหมือนย้อนยุคมาในยุคร้านเช่า
ใช่
จริงๆ
ยังรู้สึกขนลุกไม่หายเลยนะเนี่ย
มีคำถามอย่าง
ฮะ
เมื่อก่อนร้านเช่าเนี่ยมันจะมีแบบมีม่านปิดห้องลับๆอยู่ไม่ทราบว่ามีไหม
มีมีอยู่ตามท้ายม้วนเพราะว่าการใช้ม้วนซ้ำเป็นเรื่องธรรมดาของร้านเช่า
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแฟลตมากนะครับ ที่มาแนะนำ ของสะสมสุดอลังการงานสร้างอย่างนี้ แล้วก็และขอบคุณที่ให้ที่มาให้แบบว่ามาแชร์ความชอบกันนะครับผมเผื่อเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังดูคลิปของเราอยู่ก็อาจจะแบบเห็นแล้วรู้สึกแบบว่าหวนรำลึกถึงความหลังและอยากจะกลับไปสะสมวิดีโอ หรือว่าที่เด็กรุ่นใหม่เงี้ยพอมาเห็นเขาก็อาจจะอยากอนุรักษ์ของเก่าไว้อย่างเงี้ยผมก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับต้องขอบคุณคุณแฟลตด้วยนะครับผม
ครับ คุณเช่นกันครับ
ครับผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับเทปนี้ของ J-HERO Go Out นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและถ้าอยากให้เรา ทำคอนเทนต์อะไรอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครนะครับคอมเมนต์ลงมาได้เลยครับผมถ้าโดนใจเดี๋ยวเราจัดให้ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับผมสวัสดีไปแล้วครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับแฟนๆเพจ J-HERO นะครับก็วันนี้ผมมีของมาแจกนะครับเป็นของที่ก็ผมรักเหมือนกันนะสองชิ้นเลยนะครับเป็นม้วนวิดีโอไอ้มดแดงนะครับม้วนสองม้วนนี้พิเศษมากนะครับมีลายเซ็นของน้าไกลวันนะครับเดี๋ยวผมจะฝากทางเพจ
ครับ
J-HERO นะครับแจกผู้ร่วมกิจกรรมกติกาอย่างไรติดตามได้ทางเพจ J-HERO นะครับอ่ะขอส่งมอบเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ถ้าอยากจะได้วิดีโอไอ้มดแดงนะครับผมสองม้วนนี้ครับผมติดตามกติกาได้ตรงที่ description นะครับผมโอเคครับผมต้องขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับ